สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหารวันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับ วันนี้ นี่ สี่อันครับสี่อันที่ดักกุ้งนะครับดักกุ้งดักปลาซิวเนาะ ปลาเล็ก ก็เดี๋ยวติดตามนะครับ ใช้เหยื่อตกปลานะครับเหยื่อตกปลาที่เหลือๆนะครับ เอามาใส่เดี๋ยวคอยติดตามมาดูนะครับว่า จะคาหรือเปล่านะครับใส่เย็นนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูกันนะครับ หากินง่ายๆกับลุงโจ๊กนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับ พานโจ๊กครับพานอินดี้ <laughs> ไปลุยนะครับ เหยื่อ ตกปลาเหลือๆ อ่านี่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยหาปลาซิวครับ โอ้ดูดูดูฝูงปลาซิวมาแล้ว เออก็ขอลุ้นกันครับลุ้นกันลุ้นกันจะเข้าไม่เข้า ยิบไปดูดิ เห็นไหมครับ นี่โอ้ดูดูดู ปลาซิวครับลงปลาซิวโอ้ดูดิดูฝูงเลย เห็นไหมครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค ตามลุ้นกันครับ เรียบร้อยครับสำหรับการใส่ที่ดักปลาซิวเนาะดักปลาซิวดักกุ้งสี่อันด้วยเหยื่อ เหยื่อตกปลานะครับเหลือๆเดี๋ยวคอยติดตามกันดูเนาะพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้มานั่งนั่งพักผ่อนที่กระท่อมมันครับกระท่อมไปนา นะครับ คอยมาบอกนะครับจะตัดอ้อยพรุ่งนี้ครับเนี่ยตัดอ้อยที่อยู่ข้างหลังนะครับเอาไว้วันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวจะไปออกโรงทานเริ่มนะครับเริ่มจะขายน้ำอ้อยลุงโจ๊กแล้ว เขาฝากติดตามด้วยนะครับท่านใดถ้าเจอก็แวะอุดหนุนด้วยนะน้ำอ้อยลุงโจ๊กน้ำอ้อยแห่งความสุขนะครับขายอยู่แถวปราจีนเนาะแถว บ้านขวนขว้างดงบังทางนี้นะครับทางตลาดปิงบ้านงงนะครับถ้าใครเจอก็ ตะโกนทักทายแวะมาชิมน้ำอ้อยกันได้นะครับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันดูครับว่าจะ ได้วัตถุดิบได้กับข้าวหรือเปล่านะ หากินง่ายๆครับ ผ่านโจ๊กครับผ่านโจ๊ก ผ่านอินดี้ <laughs> ไป ลุ้นกันพรุ่งนี้ อรุณสวัสดิ์กันยามเช้านะครับสำหรับวันนี้ในการตามหากับข้าวเนาะด้วยด้วยที่ดักกุ้งเสียนกับเหยื่อตกปลาเหลือๆเช้านี้งงๆหน่อยไปลุยกันเลยสายแล้ว ว่าวันนี้จะได้กับข้าวหรือเปล่า ลุย โอ้โห เอา โอ้ ได้ครับพอได้ทั้งกุ้งทั้งปลาเลย อืม
อืม
โอ้นี่ พอได้เลยครับ กุ้งเนาะกุ้งด้วยปลาด้วย โอ้ไซส์งามไซส์งามโอเคโอเคปะดูหลังเราไป โอ้ไซส์งามไซส์งาม เหยื่อเหลือเนี่ยเทไว้ก่อนดีกว่า นะเทไว้ดักไว้ก่อน เทถังไว้ดีกว่า เย็นมาก็มันยามปลาซิวรอบนี้ นี่นะเหยื่อเหยื่อเหยื่อตกปลาไม่ใช่เหยื่อกุ้งนะ ถ้าเหยื่อกุ้งน่าจะเยอะอยู่ หนาวแล้ว ไปถ่าย สวยงาม โอ้โห โอ้โหอยู่ โอ้โห ปลา ปลาซิวครับปลาซิวปลากระดี งามเลยงามเลย เอาลงมาเลยไหมเนี่ย ปลาต้องถือเป็นรอย โอ้โห อันที่สามครับ ใส่งาม โอ้โห ดู มีปูด้วยครับตอนนี้ ปูหอยเลยนี่
รวม
โอ้โห
อื้อหือ
หมายนี่ปูเยอะครับ
ลำบากเนาะ ปูมาด้วย
เร็วลงเร็ว หอยเชอรี่ด้วย ไป ที่เดิม อ่าเรียบร้อยแล้วครับ นี่ <laughs> เออ เรียบร้อยนะครับกับการที่ดัก เนาะ ที่ดักเตียนนะครับก็ได้เมนูปูดองด้วย ได้หอยด้วยได้ปลาไปต้มไปทอดนะครับได้กุ้งนะครับไปตำโอ้โหวันนี้กับข้าวเพียบเลยกินได้หลายวัน เป็นการหากินง่ายๆครับกับลุงโจ๊กนะครับยังไงก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับช่องลุงโจ๊กด้วยวิถีพานอินดี้ครับพานอินดี้ <laughs> หากินง่ายกับลุงโจ๊กนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ แกงปลาน้อยแกงปลาน้อยใส่ ไป ยอดกระเจี๊ยบยอดกระเจี๊ยบแกงส้มแกงส้มแกงเปรี้ยวๆครับ ใส่น้ำปลาร้า อืมปรุงน้ำนะปรุงน้ำไม่ได้ก่อน
อืมแล้วก็ปลาลงถ้าจะเอาขึ้นแล้ว
โอ้โห ใส่ใบกระเจี๊ยบ เรียบร้อย ต้มส้มปลาน้อย ใส่ ใบกระเจี๊ยบเปรี้ยวๆสดน้ำร้อนๆสดชื่น